กราบสำนึกในพระคุณพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการรองธรรมอธิการ ด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม และนักธรรมอาวุโสส่งเสริม วันนี้อ้วนน้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาสวัสดีครับอาวุโสทุกท่าน วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องที่มาคือเหตุและปัจจัยอ่ะทุกอย่างต้องมีเหตุปัจจัย มีที่มามีที่ไป เอ่อเพราะว่ามันแล้วก็มันต้องมีการเปรียบเทียบบางอย่างถ้าไม่เปรียบเทียบอะหลายๆคนก็ไม่เข้าใจนะครับ วันนี้ก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับอันนี้มันเป็นภาพที่เขากำลังจะ เอ่อเอาเฮลิคอปเตอร์หิ้วสะหิ้วเสาไฟแรงสูงนะครับ หิ้วเสาไฟแรงสูงเนี่ย เอ่อ เพื่อที่จะไปติดตั้ง เพราะว่า เอ่อ ไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี้ย มันไม่ได้เกิดขึ้นเองนะครับ มันมีคนที่ทำ มีการไฟฟ้าฝ่ายผลิต มีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เอ่อ คือมีมีคนทำอ่ะ เราจึงเราจึงได้ใช้ไฟฟ้ามีที่มาที่ไปนะครับ บางคนก็ไม่รู้ว่าเกิดมา เกิดมาก็คิดว่า เออ มันมีไฟฟ้าอยู่แล้วอ่ะ ก็สอนกันมาแบบเด็กๆก็บอกว่าอย่าไปถูกนะ สายไฟเนี่ย เดี๋ยวไฟมันดูด เอ่อ ไฟมันจะดูด แต่ก็ไม่ได้เคยมีใครบอกเลยว่า เอ่อ ไฟฟ้าเนี่ยมาจากไหน แล้วมันมาได้อย่างไรนะครับ กว่าจะมาได้เนี่ย เขามีวิธีการอย่างไร มันมีหลายอย่างที่สลับซับซ้อนนะครับ เอ่อ คือทุกอย่างไม่ได้เกิดขึ้นเองนะครับ ยุคนี้เป็นมันเป็นการเปิดเผยได้และ ถ้าเป็นยุคก่อนสมัยพุทธกาลน่ะ คือเขาก็จะบอกว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมชาติ เอ่อ ไม่มี ไม่มีอะไรธรรมชาติเป็นผู้ทำขึ้นมา แต่ตอนเนี้ย เอ่อ ถ้าเราเข้าใจมีภาพประกอบอย่างนี้นะครับ คืออันเนี้ยมัน มันเป็นเสาไฟแรงสูงที่เขากำลังประกอบขึ้นมา เอ่อ เราเห็นเราขับรถไปเนี่ยเราจะเห็นเสาไฟแรงสูงเนี่ย ตั้งอยู่ทั่วๆไปอันนี้มันเป็นของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ เขาส่งมาให้เราดูครับ ส่งมาให้เราใช้ แล้วก็มาคิดเงินกับเรา อันนี้ที่ผู้น้อยเอาตัวอย่างอันนี้มาเพราะอะไร เพราะเพราะว่า ถ้า ถ้าไม่มีคนส่งมาขายให้เราอ่ะ เราก็ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ เนี่ยแล้วเขาประกอบประกอบขึ้นมา ให้เราได้ใช้ เนี่ยเสาไฟมาเยอะๆเลย ตรงนี้ผู้น้อยก็จะมาเปรียบเทียบถึงเรื่องกับที่เรามาเรียนศึกษาธรรมะกันนะครับ ว่ามาศึกษาธรรมะเนี่ย เอ่อเพราะอะไร การศึกษาธรรมะเนี่ย ก็เพื่อจะให้รู้ที่มาที่ไป เอ่อ ว่า เราจะปฏิบัติยังไง เอ่อถึงจะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตได้ เพราะชีวิตชีวิตเราเนี่ย เราตกอยู่ในความประมาทนะครับคือ คือถ้าเราไม่ได้ศึกษาธรรมเนี่ยเราก็จะต้องอยู่ในวัฏสงสารเนี่ยออกไม่ได้เหมือนอย่างเงี้ย เอ่อ ตอนนี้ธรรมะลงโปรดอะ ถ้าเราอยากจะออกจากวัฏสงสารเนี่ยเราต้องรับธรรมะ เอา มันมีเครื่องมืออะเหมือนที่น้อยเปรียบเทียบอะเอาเครื่องมือเอากิเลสกรรมวิบากออกได้นะครับเนี่ยมันมีคือ ที่เอา เอ่อไอเสาไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ส่งไฟฟ้ามาให้เรา มันเหมือนกับ เอ่อ ไอเรื่องไอ วิบากกรรมเนี่ย วิบากวัฏฏะกรรมวัฏฏะ กิเลสวัฏฏะเนี่ย คือคือตรงเนี้ยถ้าเราเข้าใจเนี่ย ถ้าเรามีเครื่องมือสมัยก่อนไม่มีเครื่องมือเอาออกไม่ได้นะครับ ตอนนี้ฟ้าเบื้องบนเนี่ยให้ เอ่อเราได้รับธรรมะ รับธรรมะเพื่ออะไรเพื่อได้รับนิรโทษกรรม เราก็สามารถถอนชื่อจากบัญชียมโลกได้ แต่เราถอนแต่ชื่อนะครับฐานะเจ้าหนี้นายเวรของเรายังอยู่ยมโลกอยู่แล้วก็มีเอ่อ เวลา ลูกหนี้ของเราพอใช้กรรมหมดเนี่ยเขาก็จะมาใช้เวรเรา พอเขาใช้เวรเราเราก็จะสร้างกรรมแล้วเราก็เข้าวัฏสงสาร ต้องลงยมโลกอีก สาเหตุที่ว่ารับธรรมะแล้วทำไมต้องเอ่อ ถือศีลกินเจ ชดใช้ทำบุญเนี่ยเอ่อ เพราะอะไรเพราะว่าการถือศีลกินเจเนี่ยก็เพื่อจะป้องกันไม่ให้เราสร้างกรรมใหม่ เอ่อเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าบอกให้พระสงฆ์อ่ะ เอ่อ คือต้องมีศีลสมาธิแล้วก็ทำให้เกิดปัญญา ปัญญาคือการไม่สร้างกรรมใหม่นะครับ ปัญญาไม่ใช่ไม่ใช่ความรู้นะครับ ความรู้มันก็รู้สารพัดไปนะคือปัญญาเนี่ยถ้าเราไม่สร้างกรรมใหม่เนี่ยถือว่าคือปัญญา ถ้าถ้าความรู้ก็คือ เอ่อเป็นประสบการณ์ของผู้อื่นนะ รู้ได้จากการอ่านการฟังการคิด อันนี้เขาเรียกความรู้นะครับ ไม่ใช่ปัญญา ปัญญาเนี่ยคือเมื่อวิบากมาใช้หนี้เรา เราสามารถจะ วางเฉยคือทำจิต ให้อยู่ที่ จิตเดิมแท้ของเราไม่ให้ไม่ให้ไปรับกรรมอ่ะไม่ให้ชอบไม่ให้ชัง คือขันธ์ห้าของเราเนี่ย เขาเป็นแค่เครื่องมือนะครับ เป็นเครื่องมือที่จะ รับหนี้กับใช้หนี้กันเท่านั้นเอง เราไม่ต้องไปโทษขันธ์ห้าหรอก คือใครๆเทวดาเขาก็อยากได้ขันธ์ห้าอยากเกิด เราด้วยซ้ำไปที่เข้าใจผิดคิดว่าเราไม่อยากเกิดเนี่ย เออ คือ คือมันก็มันการพูดทุกอย่างมันมีถูกครึ่งผิดครึ่งนะครับ แต่จริงๆเบื้องบนบอกไม่มีผิดไม่มีถูกอ่ะ อ่าตอนนี้มาเข้าเรื่องอีกทีหนึ่งว่ามันเรารู้ที่มาที่ไปแล้วอ่ะ เอ่อเรารู้ว่าทางยมโลกเนี่ยเขามีเขามีเครื่องมือส่ง ส่งเอ่อลูกหนี้มาใช้หนี้เรา ให้เราอ่ะ การมาใช้วิบากกรรมเนี่ยภาษาพระเรียกวิบากวิบากก็คือผลกรรมที่ ที่ที่เขาเคยทำกับเราไว้อ่ะ หรือบางทีก็เราทำกับเขาไว้เขาจึงให้มามาเกิด เขาก็เกิดเราก็เกิดตอนเนี้ยบางบางทีเจ้าหนี้และลูกหนี้มาอยู่ที่เดียวกันเลย ยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่า เออมาอยู่ด้วยกันเนี่ย เป็นทั้งเจ้าหนี้ลูกหนี้กัน ตัวอย่างเช่น พ่อแม่ลูกสามีภรรยาเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหาย แม้กระทั่งที่เรามาในสถานธรรมเนี่ยเราก็มาพบญาติธรรมอ่ะญาติธรรมก็เป็นทั้งเจ้าหนี้ลูกหนี้กัน ที่ผู้น้อยพยายามพูดสื่อสารไอ้เรื่อง เอ่อ การเรื่องการอภัยทานที่ซือจุนท่านพระองค์ให้ไว้อ่ะ เพราะอะไร เพราะโลกอ่ะ จะสันติภาพได้ด้วยมหาอภัยทาน พระอาจารย์ก็มาให้ที่สถานธรรมหงหุ้ยอ่ะเรื่องมหาอภัยทานเหมือนกัน เพราะชาวธรรมทุกคนน่ะ เป้าหมายคือทำให้โลกสันติภาพตามปณิธานของพระศรีอาน คือพระองค์อาจจะมาเคลียร์โลกนี้ให้สันติภาพ แล้วโลกจะสันติภาพได้เนี่ย มันต้องมีวิธีการวิธีการเนี่ย ต้องมีหลากหลายวิธีและวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้โลกสันติภาพได้เร็วที่สุดก็คือ มหาอภัยทานนะครับอืมถ้าเราถ้าเราเราจะ เราอยู่ในสถานธรรมเนี่ย เราก็ยังมีวิบากต้องชดใช้กันมันจึงเกิดการแตกแยกการแบ่งพรรคแบ่งพวก การประสบอุบัติเหตุการ อะไรไม่ถูกใจกันน่ะ เพราะว่าอะไรทุกคนไม่ได้อยากเป็นตรงนี้นะครับทุกคนไม่ได้อยากเป็นแต่เหตุที่เป็นเนี่ยเพราะว่า วิบากกรรมเนี่ย มันต้องมาชดใช้กันไงมาเจอกันแล้วก็ถึงมันมีเวลาที่กำหนดที่จะทวงหนี้กัน มันเวลามันจะเกิดทวงหนี้กันที่ว่าขนาดห้ามยังเอาไม่อยู่เลยนะครับบางคนบางคนบอกมาสถานธรรมจะประพฤติพรหมจรรย์ก็ยังมาแต่งงานกันทำให้เอการมาเกิดใช้หนี้กันอะไรกันแล้วก็แยกกันแล้วก็อะไรกันมากมายนะครับมันพรรณนาไม่ไหวนะครับ พุทธเจ้ารู้เรื่องนี้ดีเขาจึงให้พระสงฆ์อะ บวชเสร็จแล้วให้ไปอยู่ป่า เมื่อวิบากกรรมมาวิบากกรรมอ่ะ จะอยู่ในสภาพที่วิบากกรรมที่แรงที่สุดก็อยู่คือมาลักษณะของคู่ คู่เวรคู่กรรมเนี่ยคือคนที่มาแต่งงานกันเนี่ยคือเป็นคู่กัน มีสัญญากรรมกัน เขาก็มีประเพณีว่าเวลาจะรับของจากผู้หญิงอ่ะพระต้องเอาผ้านะครับเอาเอามือรับต่อมือไม่ได้ถ้ามือถูกกันนิดเดียวแล้วก็ไม่ให้สบตากันด้วย เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นวิบากมันจะส่งผลเหมือนไฟฟ้าช็อตอ่ะ ทำให้พระต้องสึกแล้วก็ต้อง ไม่สามารถจะบำเพ็ญสำเร็จได้ เนี่ยตรงเนี้ย ก็ตรงเนี้ยมันน้อยเน้นเน้นถึงเรื่องวิบากกรรมนะครับ เวลานี้วิบากกรรมอ่ะมันมีวิธีแก้เอ่อมันมีวิธีแก้ เอ่อ การการใช้อ่ะมันมีแบบฉับพลันกับ กับเชื่องช้านะครับถ้าเราเข้าใจเรื่องเชื่องช้ากับฉับพลันอ่ะ ถ้าเราทำแบบเชื่องช้าเนี่ยคืออย่าประมาทนะครับถ้าเรารับรับธรรมะแล้วเนี่ยรับธรรมะรับธรรมะแล้วอ่ะ ถ้าไม่ตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ยกิเลสกรรมวิบากยังอยู่นะครับไม่ได้ออกไปไหนมันก็เหมือนไม่ต่างอะไรจากคนที่ไม่ได้รับธรรมะ ไม่ต่างกัน แล้วพอพอวิบากกรรมส่งผลเนี่ย ไอ้ สันติภาพก็จะหายไปเพราะอะไรเพราะเพราะมันต้องมาชดใช้มันมันมาฟันต่อฟันตาต่อตามากระทบกระทั่งกันน่ะทั้งทั้งที่พยายามแล้วเนี่ย ถ้ามีศีลสมาธิเนี่ยมันจะป้องกันได้ ถ้าไม่ไม่ฝึกศีลสมาธินี่ป้องกันไม่ได้ก็ความรู้ทำอะไรไอ้วิบากกรรมไม่ได้เลย แต่ทางสถานธรรมเนี่ยมีพิธีกรรมมีพิธีกรรมที่ว่าทำให้กรรมวิบาก เนี่ยหายได้ด้วยการ ตั้งปณิธาน มหาอภัยทานนะครับถ้าตั้งตรงนี้เนี่ยมันล้างได้หมดเลยแบบฉับพลัน หลายคนก็ยัง ยังไม่ได้เรียนไอ้ตรงเราเวลาเราเรียนธรรมเนี่ยเราต้องเรียนทางวิทยาศาสตร์ด้วย เราต้องเรียนทางสายวัดด้วย สายวัดเนี่ยเขาเรียกปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเขาเริ่มต้นด้วยอวิชชา เพราะอะไรอ่ะเพราะเริ่มต้นถ้าคนไม่ได้ศึกษาก็จะเริ่มต้นด้วยอวิชชา แล้วจะทำมันถ้ามาเรียนเราจะรู้ว่าอวิชชาเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันหายไปได้ เอ่อ เรามาเรียนธรรมะเพื่อทำลายอวิชชาถูกต้องไหมครับ เราต้องมีปะละโตโคสะ มีโยนิโสมนสิการ ถ้าเราใช้สองอย่างเนี่ยอวิชชาจะหายไป พออวิชชาหายไปเนี่ย มันก็บริหารได้ เอ่อ บริหารได้นะครับ เนี่ย แต่ไม่ต้องรู้อะไรลึกซึ้งนะครับ ไอ้ตรงนี้หมายถึงว่าคนที่ที่ฝ่ายเป็นผู้นำอ่ะต้องรู้ว่ามันมายังไงไปยังไง แต่ถ้าเป็นคนรับธรรมะทั่วไปไม่ต้องรู้ คือ คือเรา คือเราพูดให้เขาฟังร้อยครั้งเขาก็ทำไม่ได้ ทำให้เขาดูร้อยครั้งเขาก็ทำไม่ได้ แต่ถ้าเราทำให้เขาเนี่ยได้เลย เนี่ย ตรงนี้มันสำคัญ สำคัญที่ พวกบุคลากรฟ้าเนี่ยทำให้เขาเลย อย่าไปบอกเขาว่า เออ คุณต้องอัตหิอัตโนนาโถนะ ต้องไปทำเองนะ ฟังแล้วต้องไปทำเองนะ ตรงนั้นมันยุคก่อนนะครับ ยุคนี้มันคับขันเลย ต้องพูดแบบเนี้ย คุณให้เราทำให้ เราทำได้เลย เนี่ย มัน มันเป็นอย่างนี้นะครับ เหมือน เหมือน เหมือนจังหวัดเราเนี่ย เมื่อก่อนนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้เลย การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย สร้างเสาไฟแรงสูง ส่งกระแสไฟเข้ามาทุกบ้านมีไฟฟ้าใช้หมด เราไม่ต้องทำเองครับ ถ้าเราทำเองมัน มันนาน มันนาน เพราะเราไม่มีเครื่องมือไง เออ ตรงเนี้ย ทำไมถึงวันนี้ก็ต้องพูดเปรียบเทียบให้ฟังอย่างเงี้ย ถ้าเราถอนฐานะเจ้าหนี้ออก มันก็เหมือนสลายออกอะ คือตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ย สลายฐานะเจ้าหนี้ของตัวเองอะ หมด เมื่อในสถานธรรมเนี่ย ทุกคนไม่เป็นเจ้าหนี้นะครับ ตรงนี้ฟังดีๆ เมื่อทุกคนไม่เป็นเจ้าหนี้ การทวงหนี้มันก็ไม่มี สันติภาพเกิดไหมครับ เกิด เอ่อ เป้าหมายของ เอ่อ การบำเพ็ญธรรมทุกคนต้องการสันติภาพ แต่ต้องใช้เครื่องมือช่วย ไม่ใช่ให้ทำเองนะครับ ถ้าเขาเข้าใจตรงนี้แล้ว ก็ช่วยกันรีบทำให้เขาเลย เหมือนเรา เราดูทางโลก พวกที่ถูกกักตัวไม่รู้อิโหนอิเหน่ที่ติดโควิดอะ มีคนทำ ข้าวกล่องไปให้วันหนึ่ง หกพัน กล่อง หลายๆเจ้าเขาวันหนึ่งเป็นแสนๆกล่องอะ ไม่ต้องทำเองเขาก็มีข้าวกินอะ มีคนทำไปให้ อ่า เนี่ยมันเกี่ยวกับว่าไม่ใช่อัตหิอัตโนนาโถ ไอ้สมัยก่อนน่ะ แต่บางอย่างก็ต้องใช้ครับ ถ้ามันไม่มีก็ต้องใช้อันนั้นน่ะ แต่ตอนนี้ยุคนี้ไม่ต้องใช้ละ อ่า เรามีเครื่องมือทำให้เหมือนกัน หลายๆอย่างอะ ใช้ ใช้เครื่อง ใช้เครื่องทำให้ ให้คนอื่นทำให้ เอ่อ หลายๆคนยังบอกว่า ต้องทำเองนะถึงจะได้ เอาเงินทำบุญไม่ได้ ตรงนี้ไม่จริงนะครับ ยุคนี้ไม่จริง คุณน้อยฟังมีอยู่คลิปหนึ่ง มี มีอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมคนหนึ่งเขามีตังค์ใช่ไหม เขาจ้างคนพาไปไปพาคนรับธรรมะ เขาสำเร็จเป็นเตียนเลยอ่ะเขายอมเสียสละทรัพย์เพื่อช่วยคนอ่ะมันการทำอะไรทุกอย่างมันมีทั้งทางตรงทางอ้อมอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ต้องทำทางตรงอย่างเดียวเอ่อ เขาจึงพระอาจารย์จึงมาให้ว่าเออมีทรัพย์ช่วยทรัพย์เอ่อ มีแรงช่วยแรงเอ่อถ้าไม่มีอะไรเลยก็ ให้อภัยเป็นบุญทานเนี่ยตรงนี้ใหญ่เลยได้เป็นชาววีรธรรมด้วยเอ่อให้อภัยเป็นบุญทาน เอ่อเราไม่ต้องทำอะไรเลยไปสถานธรรมบอกว่าอาวุโส ขอตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ยเพื่อให้อภัยเป็นบุญทาน เพื่อให้โลกสันติภาพ นี่คือเป้าหมายสูงสุดอยู่ตรงนี้นะครับเป้าหมายสูงสุดอยู่ตรงตรงนี้คืออย่างอื่นนะมันต้องทำแต่ตอนนี้ทำช่วยกันทำทำทุกอย่างทุกวิธีการ พระอาจารย์ยังเมตตาว่า ร้อยพันวิธีการ ก็เป้าหมายให้โลกสันติภาพ คือวิธีการเนี่ยไม่ใช่ขัดกันนะครับแต่ตอนนี้ว่าเสริมแต่ละจุดแต่ละอะไรเหมือนเราดูการที่เขาประกอบ เสาไฟแรงสูงเนี่ย มันจะมีทั้งเครื่องบินมีทั้งบุคลากรมีทั้งน็อตมีทั้งเหล็ก มีทั้งปูนมีทั้งอะไรหลายๆอย่างประกอบกัน น็อตก็สำคัญเหล็กก็สำคัญเครื่องบินก็สำคัญน้ำมันเครื่องบินก็สำคัญ คือ อย่าคิดว่าเออเป็นเคยเห็นไหมครับเคยได้ยินข่าวไหมมีคนที่เขาเก็บเศษเหล็กเขาไปถอดน็อตเสาไฟแรงสูงอ่ะเสาแรงสูงล้มเลยอ่ะเพราะไม่มีน็อตยึดอ่ะ เนี่ย ดูสิความสำคัญของน็อตอย่าดูถูกตัวเองนะครับว่าโอ้ฉันทำอะไรไม่เป็นหรอกความรู้ก็ไม่มี ไม่ไม่เป็นไรครับเราเป็นตัวประกอบได้เอ่อเหมือนกองทัพอ่ะเราเป็นพลทหารได้เราไม่ต้องเป็นแม่ทัพให้แม่ทัพสั่งอย่างเดียวเราก็ทำได้ครับ วันนี้ก็ ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสแต่เพียงเท่านี้นะครับ โลกจะสันติภาพได้ด้วยมหาอภัยทานนะครับช่วยกันผลักดันโครงการนี้ แล้วมันจะสำเร็จแน่นอนครับ หากพูด ไม่ชัดเจนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัย ล่วงเกินนักธรรมอาวุโสท่านใดก็ขออภัยนะครับ แล้วก็บทชี้แนะด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ